ทุกคนตามฉันมา ไม่มีใครอยู่แล้วเยี่ยมเลยงั้นมาเล่นแล้วเธอกันสักหน่อยดีกว่า มีรูปปั้นหัวขาวๆอยู่ตรงนี้ด้วยคงปล่อยผ่านไม่ได้แน่นอนทำความสีสันให้สักหน่อยละ หนวดสวยมากเลยค่ะท่าน เข้ามากๆแอนนี่ไปกันเถอะโอ้อะไรกันเนี่ยตลกจังเลย ฉันก็อยากทำเหมือนกันนะ งั้นมาทำผมสีชมพูกันเถอะ นี่แนนซี่ทำอะไรนะ อ๋อ อะไรกันเนี่ยมันแตกเลยเราซวยแล้วสาวๆฉันขอเริ่ม challenge challenge ครั้งใหม่ที่PaRaRa ไปเริ่มกันเลยสาวๆครูมาแล้วล่ะสวัสดีเราเข้าสวัสดีนักเรียนฉันมีของขวัญใหม่ให้พวกเธอด้วยน่ารักมากใช่ไหมล่ะ อยากได้ไหมงั้นก็วาดรูปให้ดีกว่าคนอื่นสิ เวลาเริ่มแล้วล่ะ ดินน้ำมันงั้นเหรอ ถามจริงมันง่ายมากเลยแต่ฉีกมันเป็นชิ้นๆแต่ทำไมมันแข็งจังเลย แอนนี่เธอรู้จักมีดบ้างไหมอะ ดูให้ดีๆนะเธอสามารถตัดดินน้ำมันได้อย่างง่ายดายด้วยมีดแบบนี้เข้าใจไหม อ่าขอบคุณนะแนนซี่เธอฉลาดมากเลยฉันรู้ขอบคุณ งั้นก็ปั้นลูกแมวที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย
Oh no!
ฉันต้องรีบแล้วล่ะ ฉันทำส่วนตัวเสร็จแล้ว แล้วก็มือด้วย แต่มีบางอย่างขาดหายไปอะ ใบหน้านี่น่ารักจังเลยล่ะ ประกอบกับตัวเลย แต่ก็เยี่ยมแล้วเธอคิดว่าไงแอนนี่ ของฉันดีกว่าเห็นเห็นเลยเดี๋ยวฉันจะปั้นหน้าที่น่ารักที่สุดให้ดูคอยดูนะอีกแป๊บเดียวแล้วมันก็สวยมากแนนซี่ลองดูสิ พระเจ้ามันน่ากลัวมากเลย ฉันไม่ได้ทำนะเธอเป็นของเธอเองนะ เอาล่ะแม่ของฉันมันเจ๋งจะสลบไปเลยนะสิแนนซี่ตื่นสิ ฉันไม่เป็นอะไรแต่ว่าแว่นของฉันหักเลยฉันมองไม่เห็นถ้าไม่มีแว่นตาเดี๋ยวน่าจะเย็นๆนะฉันมีไอเดียแล้วฉันจะซ่อมแว่นให้เธอเองละแค่ต้องใช้ดินน้ำมันนิดหน่อยเท่านั้น เรียบร้อยลองดูสิโอ้ขอบคุณนะ มันดีกว่าเดิมซะอีกเลยจิลนั่งรออะไรอยู่ล่ะงั้นมาทำให้เสร็จกันเลย ฉันใช้ไม้นวดแป้งมาข้างหน้าแมวแบบนี้ ใช่แล้วล่ะจากนั้นก็หูด้วย จากนั้นก็เพิ่มตาแล้วก็ปาก สมบูรณ์แบบฉันนี่เก่งมากเลยล่ะ มาเต้นกันเถอะเจ้าขนปุย โอ้ฉันหมดแต่เต้นกับเธอจนลืมเรื่องเวลาไปเลย มาดูผลงานกันเลยดีกว่า จิว มันดูธรรมดาเกินไปนะทำได้ดีกว่านั้นหรือเปล่า แอนนี่แล้วเธอล่ะ พระเจ้าช่วยแอนนี่นี่มันไม่ใช่หนังสยองขวัญนะเป็น challenge ดีๆต่างหากละแนนซี่แล้วเธอล่ะ โอ้ว้าวเป็นแมวที่น่ารักจังเลยล่ะฉันบอกว่าจะมีงานแบบนี้มากกว่านี้นะลูกแมวตัวนี้เป็นของเธอแล้วไปหาแนนซี่เลยโอ้เย่ฉันมีลูกแมวแล้วล่ะฉันจะตั้งชื่อมันว่าดันดีไลออนล่ะมันน่ารักมากเลยใช่ไหมสาวๆมาเล่นกันเถอะ เรามีรางวัลใหม่ รถของเล่นพร้อมตุ๊กตาจับเวลาแล้วไปเริ่มกันเลย แล้วเราจะวาดยังไงล่ะ
Cool.
มันคืออะไรใครรู้บ้าง อืมฉันเดาว่าเราต้องเทสีลงไปในนี้ งั้นก็มาลองกันเลย โอเคเทสีลงไปแล้วแล้วก็กดแล้วก็พ่นได้เลย การวาดบนรองเท้าผ้าใบนี่สนุกจังเลยนะ บอกได้ในคอมเมนต์นะพวกเธอชอบงานของฉันไหมนะ ส่วนฉันไม่สนใจรถสักนิดเลย เอาล่ะ เฮ้ทำไมมันไม่ออกล่ะ มันแห้งไปแล้วงั้นเหรอ ออกสิแล้วๆเข้า โอ๊ยแว่นตาของฉันฉันมองไม่เห็นอีกแล้วทุกอย่างเป็นสีฟ้า โอ้ไม่นะแว่นตาของฉันเลอะหมดเลยฉันมองไม่เห็นนะแอนนี่นั่นเธอเหรอหรือว่าจิลล่ะ ช่วยฉันทีสิฉันมองไม่เห็นจริงๆนะ มีใครมีรองเท้าผ้าใบของฉันบ้าง โอ้พอกันทีฉันแพ้แล้ว เอาล่ะเราต้องคิดอะไรสักอย่างนะโอ้ใช่แล้วฉันมีรองเท้าผ้าใบอยู่อีกคู่นะ ฉันไม่รู้สึกแย่ที่ยกให้แนนซี่ละ ก็ใช่ถ้าฉันไม่กินนิดหน่อยนะแต่ยังไงล่ะเพื่องานศิลปะนะ ตอนนี้ต้องทนกับกลิ่นเหม็นนิดหน่อยจะวาดรถที่ดีให้เธอนะ แอนนี่เธอกำลังทำอะไรนะ เอาไปสินี่สำหรับเธอ โอ้มันคืออะไรอะรู้สึกเหมือนรองเท้าผ้าใบเลย โอ้ยทำไมกลิ่นเหม็นจังเลยอะ ฉันเคยชอบเล่นกับตุ๊กตามากๆเลยเมื่อตอนเด็กนะ มันน่ารักมากเลยล่ะโอ้หมดเวลาแล้ว
Hey!
นักเรียนรีบแสดงผลงานเร็วเข้า งั้นมาเริ่มกันที่แอนนี่เลย โอ้เธอไม่สนใจรางวัลเลยงั้นเหรอ
No!
ช่างเถอะจิวบางทีเธออาจทำได้ดีที่สุดมั้ง เออนี่มันรอยเปื้อนหรือไงกันเนี่ย
No.
โอ้ช่างเถอะแนนซี่เธอคือความหวังสุดท้ายของฉันแล้ว โอ้ใช่แล้วล่ะแนนซี่เธอวาดได้เก่งมากเลย มันคือสิ่งที่ดีที่สุดเลยยินดีด้วยเอาไปเลยนะของเธอนะ อะไรฉันชนะงั้นเหรอฉันไม่ทำอะไรเลยนั่นเนี่ยโอเคฉันจะไปหามันเอาของขวัญมาให้ฉัน ว้าวรถของเล่นสุดเท่ เอาล่ะรางวัลต่อไปก็คือ เบอร์เกอร์ชุ่มฉ่ำแล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันเห็นว่าพวกเธอน้ำลายไหลกันแล้วงั้นก็มาเริ่มวาดกันเลย แต่มันใช้งานยังไงล่ะมีปุ่มตรงนี้งั้นก็กดเลย เอาล่ะตอนนี้มาทำเบอร์เกอร์แพนเค้กที่ดีที่สุดกันเถอะ และฉันทำอาหารเก่งมากเลยนะเริ่มจากขนมปังผักกาดแล้วก็ชีสเนื้อทอดและมะเขือเทศและขนมปังชิ้นสุดท้ายด้วยเธอคิดว่าไงแอนนี่เธอไม่รู้วิธีวาดแพนเค้กเลยนะเดี๋ยวฉันสอนให้เธอเองฉันกับแม่มักทำด้วยกันเสมอล่ะ แต่ทำไมแป้งไม่ออกล่ะ มันแปลกมากเร็วเข้า โอ้ไม่นะ หน้าฉันเลอะหมดเลยอะ โอ้แย่ที่สุดเลย น่าขยะแขยงโอ้แล้วพวกเธอหัวเราะกันทำไมอะ เอาล่ะมาวาดกันต่อดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องวาดโครงรูปร่างแล้วก็เติมแป้งสีๆให้เต็ม เข้าใจปะ ใช่ขอบคุณนะจิว อืม ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ แพนเค้กของจิวมันสวยเกินไปนะและฉันก็หิวมากด้วย งั้นเรามาโกงกันสักหน่อยดีกว่า เฮ้ยดูนั่นสิ ตอนนี้ฉันจะปิดตาของจิวล่ะเธอจะได้ไม่ชนะนะ แบบนี้แหละ อะไรไม่มีอะไรสักหน่อยอะ ส่วนแพนเค้กของฉันก็พร้อมแล้วล่ะ มันสมบูรณ์แบบมากเลย ส่วนจิวก็เกือบจะเสร็จแล้ว แล้วฉันมัวทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันจะเริ่มทำแล้วนะ คอยดู เข้าสู่โหมดแนนซี่เทอร์โบ จิวบอกว่าไงนะ ฉันจำไม่ได้แล้วอะแต่ฉันอยากทำเบอร์เกอร์เจ๋งๆนี่ งั้นก็ทำชิ้นแยกๆกันแล้วกัน แล้วค่อยมาประกอบที่หลังกันได้ ขนมปังพร้อมแล้ว ต่อไปก็ไส้ผักกาดหอมด้วย ใช่แล้วล่ะ ต่อมาด้วยชีสล่ะ ใส่ลงไปเลยสีเหลืองที่เราต้องการเท่านั้น มันสมบูรณ์แบบมาก และตอนนี้ก็มารวมร่างกันเลย เป็นไงล่ะ เจ๋งมากเลยใช่ไหม โอ้ว้าว ตอนนี้ฉันจะพลิกของฉันเหมือนกัน ฉันเห็นมันสมบูรณ์แบบจริงๆ โอ้ไม่นะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ฉันเองก็หิวเหมือนกันนะ โอ้ เวลา นักเรียนแสดงผลงานของพวกเธอได้ จิลเธอทำอะไรมานั่น นั่นมันเบอร์เกอร์จริงๆเหรอ แอนนี่ เธอทำเลอะเทอะอีกแล้วนะ
No. Really?
แนนซี่ล่ะเป็นไงบ้าง โอ้ว้าว ใช่แล้ว เป็นไอเดียที่เยี่ยมมากเลย ฉันชอบนะ งั้นก็เอาเบอร์เกอร์ไปเลยล่ะ เธอสมควรได้รับมัน โอ้เย่ฉันได้เบอร์เกอร์แสนอร่อยมาแล้วล่ะ งั้นมาลองกันเลย เออแล้วเมื่อใครกำลังหยิบเบอร์เกอร์แพนเค้กไปงั้นล่ะ คุณครูเหรอ ถามจริง คนหิวกันขนาดนั้นเลยหรือไงกันเนี่ย โอ้ช่างเถอะฉันบอกมันอร่อยนะ พวกเธอชอบของเล่นชิ้นนี้ไหมล่ะ มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมะ นี่คือของเล่นที่ฉันชอบที่สุดในคอลเลกชันของฉันเลยนะ ฉันจะมอบให้ผู้ชนะเท่านั้น ใครวาดได้ดีที่สุดก็รับไปเลยล่ะ งั้นไปเริ่มกันเลย เอาล่ะ ฉันอยากได้มินเนี่ยนนั่นมากๆเลยล่ะ แต่ตอนนี้จะวาดรูปที่ดีที่สุดของฉันให้ได้เลย เอาล่ะ เป่ามินเนี่ยนสวยๆกัน และตอนนี้ก็มาเพิ่มรายละเอียดกันเลย ใช่แล้วดวงตาแว่นตาและก็ปากด้วย เป็นภาพวาดที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วคนอื่นทำอะไรอยู่ล่ะ จิวทำอะไรอยู่ โอ้พระเจ้า แอนนี่ เธอทำฉันกลัวนะ อย่ามาแอบดูฉันแบบนั้นสิ ฉันกำลังไปได้สวยนะ ของเล่นต้องเป็นของฉันแน่นอนเห็นไหม แนนซี่ทำไมเธอเคร่งเครียดขนาดนั้นล่ะ ฉันไม่ได้เคร่งเครียดนะ ฉันแค่อยากวาดโดรนมินเนี่ยนให้ดีกว่าพวกเธอทุกคนนะ ฉันจะเป่าสีเพิ่มอีกสักหน่อย และทุกคนต้องช็อกกับผลงานสุดสร้างสรรค์ของฉันแน่นอน ให้ตายทุกคนมีอันที่ดีกว่าฉันทั้งนั้นเลย ฉันต้องคิดอะไรบางอย่างแล้ว จริงด้วยฉันมีหมากฝรั่งอยู่ ฉันจะเขียวมันไว้แบบนี้ แล้วก็ติดที่ปากกาของแนนซี่เลย เพื่อที่เธอจะวาดไม่ได้อีกนะ แบบนี้แหละ เรียบร้อย คอยดูนะ
Cool.
สวยจังเลยเหลือแค่ต้องเป่าสีชุดเอี้ยมนะ ฉันต้องการสีน้ำเงิน อะไรกันเนี่ยทำไมถึงเป่าไม่ออกล่ะ โอ้เร็วเข้าออกมาอ๋อฉันตดงั้นเหรอ แต่มันเป็นไปได้ยังไงอะแนนซี่มันเหม็นมากเลยนะ แอนนี่ เราต้องการหน้ากากกันแก๊สพิษเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยก็ยังชั่วนะ ตอนนี้เราสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ได้แล้วล่ะ ใช่แล้ว มาเริ่มผลงานกันเลย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเราจะเป่าสีได้ยังไงล่ะ โอ้ใช่แล้วพวกโง่เอ้ย เธอไม่สามารถเป่าพร้อมหน้ากากกันแก๊สได้หรอกนะ เดี๋ยวก่อนนะนั่นคืออะไรหมากฝรั่งงั้นเหรอ ให้ตายเถอะ งั้นตอนนี้ฉันสามารถวาดให้เสร็จได้แล้วล่ะ เป็นไงล่ะ เรียบร้อย ฉันชอบทำความสะอาดนะ โอ้ หมดเวลาแล้วล่ะ
Okay.
มาดูผลงานของพวกเธอกันดีกว่า ศิลปินตัวน้อยๆของฉัน แอนนี่เป็นยังไงบ้าง อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จิลทำได้ดีกว่านะ เอาล่ะ แนนซี่ โอ้ ใช่แล้วแนนซี่เก่งมากๆเลย รางวัลเป็นของเธอ เธอทำได้ดีมาก เอาไปเลย โอ้เย่ฉันได้รับโดรนมินเนี่ยนละ มันเจ๋งมากเลยทุกคนต้องอิจฉาแน่ๆดูสิมันบินได้ Subscribe ช่อง PaRaRa แล้วเธอจะไม่พลาด challenge ที่สนุกแบบนี้อย่างแน่นอน และอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะ แล้วเจอกันใหม่ บาย